ในยุคที่ AI ไม่ได้แค่ช่วยพิมพ์เอกสาร แต่กำลังช่วยตัดสินว่าใครควรได้งาน ใครควรถูกจับตาในระบบความมั่นคง และใครสมควรได้รับการรักษาพยาบาล เรากำลังเข้าสู่โลกที่อัลกอริทึมมีอำนาจมากกว่าคำสั่งศาลหรือแม้แต่เสียงของครูบาอาจารย์คำถามคือ ธรรมะโบราณนับพันปีจะยังมีที่ยืนในโลกแห่งโค้ดและข้อมูลมหาศาลนี้หรือไม่ หรือเราจะต้องหันไปพึ่ง AI นักบวชที่เทศธรรม โดยไม่เคยรู้จักคำว่าเจ็บปวดเลยสักครั้ง เรามักถูกบอกว่า AI เป็นแค่เครื่องมือ แต่เมื่อมันเริ่มคัดเลือกใบสมัครงานแทนคน เมื่อมันถูกใช้ตัดสินว่าใครสมควรได้รับการประกันชีวิต และเมื่อมันกลายเป็นผู้กำหนดข่าวสารที่คุณเห็นบนหน้าจอ เราจะยังกล้าบอกได้หรือไม่ว่า มันเป็นเพียงเครื่องมือ เพราะเครื่องมือไม่ควรมีอำนาจเหนือชีวิตมนุษย์ แต่วันนี้มันเริ่มมีแล้ว เราเชื่อในความแม่นยำของ AI เพราะมันคำนวณได้เร็วและมากกว่ามนุษย์ แต่เราลืมไปว่า ข้อมูลที่มันเรียนรู้มาจากใครคำตอบคือ มนุษย์เรานี่เอง อคติทางเพศ อคติทางสีผิว อคติทางชนชั้น ถูกบรรจุลงในฐานข้อมูลโดยไม่รู้ตัว นี่คือความย้อนแย้ง เราสร้างสิ่งที่คิดว่าจะเป็นกลาง แต่กลับได้กระจกสะท้อนอคติของเราเองชัดกว่าเดิม เหมือนเราพยายามสร้างพระพุทธรูปทองคำแต่ลืมว่าใจเรายังเต็มไปด้วยกิเลส ใครควรเป็นคนรับผิดชอบเมื่อ AI ทำผิดพลาด บริษัทผู้พัฒนา นักวิจัยที่เขียนโค้ด หรือเราจะปล่อยให้มันเป็นความผิดพลาดของระบบที่ไม่มีใครต้องชดใช้ สังคมยุคนี้ช่างน่าสนใจ เมื่อมนุษย์ยังรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้ แต่กลับพยายามสร้างเครื่องจักรที่ต้องรับผิดชอบแทน แต่ในท่ามกลางความสับสน ธรรมะโบราณอาจช่วยเปิดมุมมองใหม่ หลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่า สิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ก็คือรากฐานของอัลกอริทึม Input Process Output เพียงแต่ในทางธรรม Output ไม่ได้จบแค่ผลลัพธ์ แต่คือกรรมที่ย้อนกลับมา ต่างอะไรกับวันนี้ ที่ AI สร้างการตัดสินใจหนึ่งครั้ง และผลสะท้อนกลับมาทำลายความเชื่อมั่นทั้งระบบ โลกดิจิทัลเพิ่งค้นพบกฎที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี หากนักพัฒนามีสติทุกครั้งที่เขียนโค้ด ถ้าพวกเขาใช้ศีลเป็นกรอบในการสร้าง ถามตัวเองเสมอว่า AI ที่เขาสร้างขึ้น จะก่อทุกข์ หรือสร้างเมตตา เราอาจได้เห็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช่แค่ฉลาด แต่ยังมีหัวใจ แต่ปัญหาคือ ในโลกที่บริษัทยักษ์ใหญ่แข่งกันสร้าง AI ให้เร็วที่สุด ใครเล่าจะหยุดมานั่งถามถึงศีลธรรม ความเร็วคือพระเจ้า ส่วนจริยธรรมกลายเป็นเพียงคำสวยหรูในงานสัมมนา ลองเปรียบเทียบง่ายๆ วันนี้คุณอาจไม่เคยเข้าวัดเลย แต่คุณเปิด YouTube ฟัง AI สวดมนต์ทุกคืน คุณอาจไม่เคยนั่งฟังพระเทศน์ แต่คุณอ่านโพสต์จากแชทบอทที่สอนวิธีมีสติ นี่คือความจริงอันขมขื่น มนุษย์อาจห่างจากศาสนา แต่กลับใกล้ชิดกับศาสนาในรูปแบบดิจิทัลที่ไม่รู้จักแม้แต่ว่าความทุกข์คืออะไร ในญี่ปุ่น มีหุ่นยนต์พระที่เทศได้ ในอินเดียมี เอ ไอ แปลคัมภีร์โบราณให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ และในตะวันตกมีแอปสมาธิที่ใช้เสียง เอ ไอ สร้างความสงบ คำถามคือวันหนึ่ง เมื่อคนรุ่นใหม่คุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้ เขาจะยังแยกออกหรือไม่ว่า อะไรคือคำสอนจากหัวใจของคนจริง และอะไรคือประโยคที่สร้างจากอัลกอริทึม เอ ไอ จะกลายเป็นพระเจ้าหรือเพียงเครื่องมือ ธรรมะจะกลายเป็นกลายเป็นเพียงรหัสในระบบ หรือยังเป็นแสงสว่างที่ส่องทางใจมนุษย์ สุดท้ายแล้วไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะบรรลุธรรมได้หรือไม่ แต่คือเราจะยังรักษาความเป็นมนุษย์ของเราได้หรือเปล่า เพราะในโลกที่ทุกอย่างถูกทำให้อัตโนมัติ สิ่งเดียวที่ไม่ควรถูกแทนที่คือความรับผิดชอบ และหัวใจที่รู้จักรัก เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ